อุ้ยตายแล้ว หัวออก หัวออก มาเฮามากินนำกันท่านผู้ชมบัดนี้นะ ก็สินั่งจังซี่เลยเด้อกูสิเอากท่านี้บ่ นั่งท่านี้บ่ <laughs> โอเค มาเบิ่งกันบัดนี้นะอาหารอยู่พี่เห็นบ่เป็นตาแซ่บตาแซ่บข่อยสิชิมอันนี้ให้เจ้าเบิ่งให้สุมเจ้าเบิ่งก่อนเด้อนี่ท่านผู้ชมเด้อ นี่ปลาทูน่านี่ ตอนใหญ่ๆโลดนี่ นี่ข้าวปลาอืม อืมใส่เบอร์หนึ่งวะ อืม อืมแซ่บปานไหนอีนี้กูสิป้อนมึง
อืม
กูสิป้อนมึง แซ่บกูสิป้อนมึง
อืมอืมอืม
อืมเนาะจุดสิ้นแซ่บขนาดเลย ป๊าดสะอ่อน สองตอนเลยค่ะสองตอนเลยค่ะนี่ จัดไปโลดนี่ อันอีตากล้อง ตากล้องเดียวถอยกินเด้อมึงน่ะ <laughs> นี่ข้าวปาก อืม